เจอน้องแมวแล้วพี่น้อง เขาจะมาหาเราไหม น้องแมวดำ เมียวเมียว เฮ้ย ได้ยินเสียง หันจ้องมาหาเราเลย เมียวเมียว เมียว มาสิ เฮ้ย ยืนเกาคออยู่ได้ มา มา มาทางนี้เร็ว เดี๋ยวสิจะมาไหม ได้ยินนะ ได้ยินเสียงเรานั้น เมียว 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 น่ะ แมวดำ มามี่ มานี่ มา มา เมียว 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 ไม่ยอมมาเว้ย <laughs> ไปไหนแล้วเนี่ย ถ้าเดินไปหาเขา เขาจะหนีเลยนะเนี่ย เขาจะไม่อยู่ให้เราถ่ายนะ จำได้แมวดำตัวเนี้ย แมวดำตัวนี้เขาจะไม่อยู่ให้เราถ่ายเลย เมียว นู่นน่ะ มีเคยไปเกาอะไรไม่รู้น่ะ แต่เข้าไปดูสิ ไปดูใกล้ๆ ดิ จะเกาต้นไม้